มากันที่ข่าวของเคนชิโร่เทราจิกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เป็นอดีตแชมป์โลกสองรุ่นเนาะ แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวเนี่ย มีคิวจะชกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา แต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้ชก ล่าสุดเจ้าตัวก็ พูดถึงเรื่องนี้ครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท ยี่สิบสี่ พี วาย ต้องมีแอทนำหน้าด้วยนะครับ
ก็อย่างที่ทราบกันเคนชิโร่เทราจิเนี่ยมีคิวที่ว่าจะชิงแชมป์โลกกับทางด้าน วิลบันโดกาเซียแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ไอ บี เอฟ ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา แต่ก็ไฟนั้นก็อย่างที่ทราบกันดี ก็คือมีการยกเลิกเนาะ เพราะว่า ทางด้านกาเซียเนี่ยเหมือนกับว่าป่วยกระทันหัน ซึ่งการยกเลิกการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็เกิดจากทางกาเซียเนี่ยอ้างว่ามีอาการป่วยหลังจากการชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการ โดยนิตยสารเดอะริงนะครับได้รายงานว่าเขาต้องเข้ารับการรักษาอย่างฉุกเฉิน ทำให้ ไฟล่าเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นที่สามของทางด้านจุนโตะเอ้ยของเคนชิโร่เนี่ยต้องยุติลง ซึ่งทำให้นักชก นักชกญี่ปุ่นเนี่ยถึงกับร้องไห้ แต่ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาอย่างแน่นอน ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ทีมงานของเคนชิโร่เนี่ยก็ตั้งข้อสงสัย ในเรื่องดังกล่าวนะครับ โดยมีผู้พบเห็นทางกาเฟียเนี่ยมารับประทานอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ที่โรงแรมในเช้าวันถัดมา ทั้งๆที่หากว่าเขามีอาการรุนแรงจริง แพทย์ก็ไม่น่าที่จะให้กลับมาพักที่โรงแรม หรือทางกาเฟียก็ไม่น่าที่จะกลับมารับประทานอาหารได้อย่างปกติ โดยข้อมูลนะครับจากฝั่งโปรโมเตอร์นั้นระบุว่ากาเฟียมีอาการปวดท้องอาเจียน แล้วก็มีภาวะขาดน้ำหลังจากที่พยายามที่จะรับประทานอาหารหลังการชั่งน้ำหนักเสร็จสิ้นลง แล้วก็ได้ถูกทางผู้จัดเนี่ยพาไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกาย ซึ่งทางสื่อของญี่ปุ่นนั้นก็ตั้งข้อสังเกตว่าทางกาเฟียอาจจะได้รับการให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล เมื่อหมดแล้วก็กลับโรงแรมที่พักทันทีก็เป็นได้ทีมงานของเคนชิโร่นะครับแสดงความคิดเห็นว่าอาการขาดน้ำหลังการชั่งน้ำหนักเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องปกติในวงการมวย แล้วก็หากมีการจัดการได้อย่างเหมาะสม การชกก็อาจที่จะไม่จำเป็นต้องถูกยกเลิกก็ได้ ดังนั้นจึงเกิดคำถามในใจว่าจริงๆแล้วการแข่งขันนั้นสามารถที่จะมีขึ้นตามกำหนดการเดิมได้หรือไม่ ซึ่งการแจ้งยกเลิกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณสี่ทุ่มคืนก่อนวันชก แล้วก็ความพยายามที่จะหานักชกสำรองนั้น มาชกก็ทำไม่ได้ตามกฎ แล้วก็กติกาที่เหมาะสมก็เลยทำให้เคนชิโร่เนี่ยไม่สามารถ ขึ้นชกได้ ซึ่งปัจจุบันนะครับเคนชิโร่นั้นก็เดินทางไปดูไบพร้อมกับครอบครัวเนาะเพื่อพักใจจากทริปที่ควรเป็นการฉลองแชมป์แต่ก็กลับกลายเป็นช่วงเวลาของการรอคอยโอกาสที่จะกลับมาท้าชิงแชมป์โลกรุ่นที่สามอีกครั้งในอนาคต ก็สรุปว่าเคนชิโร่ก็ยังขอสู้ต่อและก็ไม่ได้ท้อแต่ว่าก็ไฟท์ที่เจ้าตัวควรจะได้ชิงแชมป์โลกเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมก็อยู่ๆก็ต้องยกเลิกไป ซึ่งเจ้าตัวก็ร่างกายดูดีนะดูดีมากเลยอะเออแต่ว่านั่นแหละครับก็สุดท้ายก็เอ่อเหมือนก็ ทางคู่ชกเนี่ยร่างกายไม่พร้อมเขาก็ถอนชกไป อันนี้ก็ไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางมันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าไฟก็ยกเลิกไปละก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับเคนชิโร่เทราจิแล้วกันครับ